สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมาย ชาแนล ครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่วัดสนวนครับผม วัดบ้านสนวนใน วันนี้มางานแก้บนนะครับนะ อยู่อำเภอห้วยราช บรรยากาศครับผมก็ยังเหมือนเดิม อบอุ่นเหมือนเดิมครับผม นะวันนี้ทีมงานไหนมาลงเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าแล้วกัน วันนี้จะเป็นทีมงานอั่งเปานะอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนะ ดีสามสองสองสอง นะเป็นหน่วยของอำเภอห้วยราชครับผม นี่ก็ลง จอสิบสองเมตรนะครับ หน่วยลงจอสิบสองเมตรความสูงสี่ชั้นนะกับตู้ลำโพงวาง ด้านล่างตู้เบสแปดตู้นะเสียงกลางอีกแปดดอก วันนี้ใช้บีมสองตัวด้วยกันนะ ฝั่งโน้นจะเป็นรถหนังครับผมนะรถหน่วย อั่งเปาภาพยนตร์นะซุปเปอร์จิ๋ว นะเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สี่ ห้า เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก นะอำเภอห้วยราชงานแก้บนก็ จะรู้จักมักคุ้นกันดีกับทีมงานนี้ครับผม นี่ฮะ เรียกว่าเป็นเจ้าประจำวัดบ้านสนวนใน น่าจะพี่ๆเขาน่าจะตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะน่าจะกำลังจะลองเสียง นี่ครับผม โอเคสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ กี่คืนแล้วครับอยู่กี่คืนแล้วนี่
สี่
สี่คืน
ห้าคืนพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่ง
อ๋อคืนพรุ่งนี้ด้วย อ๋อนี่ครับผม
เมื่อวานไอ้นันทอนเล่นกด
เรียก อ๋อ เรียกว่าเป็นทีมงานที่อยู่กับวัดสนวนในขาประจำครับผมนะ
ที่จะเพิ่มบ้านไปสองร้อยละเยอะประวานริงรั่ว
ไปเดี๋ยวเราไป
ประวานริงรั่ว
ถามไทยกับ พี่ใหญ่ครับผมนะโตเกเจ้าของหน่วย
เพื่อนไป ฮะ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมนะ
สวัสดีครับผม สมัยชาแนล
ครับ วันนี้เวะมาเล่นกับ
ครับไม่มีอะไรไม่มี
ทีมงานอั่งเปา
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอีเหมือนเดิมแต่ออกงานเรื่อยๆเนาะ
ครับ โอ้ ลืมลืมไปว่าน่าจะมาถ่ายตอนไอ อ่าจอใหม่เนาะวันนี้ไม่ได้เอาจอใหม่ขึ้น
ไหนโจโจใหม่มาแล้วครั้งหนึ่งครับมาแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่
ครับจอใหญ่อะจอใหญ่
อ๋อบ้าน บ้านคืนอยู่
ไงเนาะโมปะน้องอานุ วันใหม่ไงเนาะวันใหม่เนาะตรอ
อ๋อ อ๋อไอ้อ่าอนุ
อืม
อันนั้นเอ่อ ยังไม่นั่นโครงมันยังไม่ได้ไปทำโครง
นั่นแหละ อ่า วันนี้แกแกบนรวมๆก็ห้าคืนใช่ไหมครับห้าคืนอืม
อืม
เรียกเรียกว่างานต่อเนื่องเนาะ สุดยอดเลยทีม
จังหวะ มันเป็นจังหวะจังหวะเจ้าภาพเขา
แต่แต่ยัง
งวดที่แล้วเจ้าเจ้าเอ่อจังหวะเจ้าภาพเขา มา มาวันเดียวสามเจ้า
อ๋อวันเดียวสามเจ้า
ครับ
อ๋อ
ว่าของเจ้านี้ติดต่อไว้เมื่อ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 วันที่ สิบแปด
อ่า
พอมาลงปั๊บ มีเจ้ามาแก้บนวันนี้เห็น เอาต่ออีก
อ๋อ เอาต่อ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยได้สองคืน
ได้อีกสองคืน
ได้อีกสองคืน
อ๋อโอเคครับผมนี่ครับผม
มันเป็นจังหวะมันเป็นแล้วแต่จังหวะมันเป็นช่วงจังหวะ
อ่ะ ใช่ และเป็นความมาตรฐานของหน่วยด้วยครับผมนะเรียกว่าเป็นหน่วยที่ รักษาความมาตรฐานสูงเลยครับผมนี่อั่งเปา อำเภอห้วยราชนะสนใจติดต่อได้ครับผม วันนี้ก็ ศาลหลวงปู่พรหมนะ นะหนังแกบนบ่อยมากครับผมนะศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับผม วัดสนวนในมีหนังให้ชม เกือบทุกวันนะ วันละสองโจวันละโจครับผม นะปีหนึ่งปีหนึ่งก็เกือบสองร้อยโจครับผมนะ ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะปาไปแล้วสองร้อยโจ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะ วันนี้ก็เก็บภาพนะช่วง หัวค่ำนะครับผมช่วงเย็นๆมาฝากครับผม ขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่รับชมนะครับนะ